เออ เมื่อยามหน้าแล้งดินแตกระแหงแห้งผาก ไม่มีแนวอยากไม่มีแนวกินอิ่มท้อง อีสานบ้านนากินแต่ปลาร้าแจ่วบอง จับเขียดในหนองในดินมากินหมดไป เดี๋ยวเบิ่งทางฟ้าเห็นมดตัวแดงเดินไต่ อยู่บนต้นไม้กำลังมีไข่ในรัง เอาไม้ไปแย่ให้ไข่มันหล่น ลงถัง บางทีในรังอาจมีแม่เป้งติดมา คืนก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง คืนก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง จังสี่ละลูกอีสานหาอยากหากิน มดแดงเต็มหัวกดตกต้นไม้จนขาสั่น ทั้งแสบทั้งคันมดแดงมันกัดแล้วเยี่ยวใส่ เอามือปัดออกในซอกในหัวอยู่ไวๆ ตัวมันปล่อยไปแต่ไข่นั้นเอามากิน สุดยอดอาหารอีสานคือไข่ มดแดง ต้มยำทำแกงหมกไฟใบตองแต่พอดี หมดตัวน้อยๆออกไข่กลมๆรีรี มันเป็นของดีมันแซ่บอีหลีไข่มดแดง ตื่นก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง ตื่นก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง คัก คักอีหลีแกงไข่มดแดง แซ่บอีหลี
สวัสดีครับพ่อเจริญครับ
ครับ
เอ้ยมื้อนี้เฮาสิเฮ็ด ก้อยไข่มดแดงไหมครับเครื่องปรุงมันมีหยังแหน่ครับ
ครับ ก็มี ข้าวคั่วแจ่วผง เกลือน้ำปูน้ำปลา ผงชูรสนี่แหละลูก วันนี้ก็ผักหอม สองสามอย่างเนี่ย
และ
มี หอมต้น สะระแหน่ ผักชีจีนใบบักหูด อันนี้อ่ะเอื้อนหอมเปียได้บ้านเนี่ย
ครับผม
นั่นล่ะแนวปรุงใส่ นี่ล่ะแนวปรุง
คุณพ่อครับบัดนี้วิธีเฮ็ดเราสิใส่จั่งใดครับเฮ็ดจั่งใดครับบาดนี้
เอาอัน เกียร์ใส่จักหน่อย
เกลือนะครับใส่ประมาณส่ำใดครับ
นิดนี่ล่ะ แล้วก็ แล้วน้ำปลาใส่น้ำจักหน่อย
ปลานะครับ
ปลาร้าจักหน่อย
ปลาร้าหรือปลาแดกเด้อครับ แนวมันแซ่บแนวมันนัว
ว่า ลงไปอีกเอามาละ รสมาใส่ลูก
ผงชูรสนะครับแนวขาดบ่ได้
อืม อืม
ใส่เบิดซองเลยนะครับ
อืม หอมใส่บ่เนี่ย
ผักสะระแหน่ ใบมะกรูดซอย ต้นหอม ชีลาวนะครับ
อ๋อเนี่ย
คนเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
ใส่เลย เออ มันจางมันเข้มจะเพิ่ม
เห็นบ่ บ่ให้เห็น
เอ่อพูดดังๆนะครับคุณวัชรวิทย์ครับ
ครับบัดนี้ก็คนให้มันเข้ากันนะครับ
อืม
ให้มัน แซ่บๆนัวๆ
เอากันแล้วก็ชิมเบิ่งบ่พอยังเพิ่ม
อ่ะเอา โชว์กล่องไง นี่เคสกล้อง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับบักนาวนี่เป็นหยังคือบ่ใส่ เอ๊ะ
เพราะอะไรครับ
อ๋อแดงมันสมอยู่แล้ว
มดแดงมันส้มอยู่แล้วครับ
ครับผม
ก็สุดยอดครับคุณพ่อลองซิมเบิ่งครับ จั่งใดครับ
จางจักหน่อย
จางจักหน่อยนะครับ ปลา
น้อย
มักเผ็ดก็ใส่หลายใส่น้อยก็ตามใจนะครับ
ใจอยู่
โอ้แซ่บครับ มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อเจริญนะครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้ในการเฮ็ด ก้อยไข่มดแดงครับ ก็แซ่บหลายหลายครับมื้อนี้ ยอดครับ